ชลบุรีไม่ได้มีดีแค่บางแสนแค่ไม่ได้มีแค่เขาสามมุกแค่ไม่ได้มีแค่ข้าวหลามหนองมนยังมีของดีอีกอย่างหนึ่งอีกด้วยคือ Honda ศรีราชา มีดียังไงไปดูกันค่ะ ปิ๊ง ตอนนี้นะคะเราอยู่ข้างใน Honda ศรีราชา แล้วก็อยู่กับทางพี่ตูนด้วยเราจะให้พี่ตูนแนะนำรถกันดีกว่าค่ะ
ใช่น้องแพรวก็จะแนะนำตัว CRV ตัว eHEV นี้เลยครับผมก็เป็นเครื่อง
ค่ะ
2,000 เรียกว่ามีความประหยัด แกร่งใช้งานดีแล้วก็ที่สำคัญเป็นรถครอบครัว
ค่ะ
ต้องบอกว่าตัวนี้อยู่ที่
อืม
19.2 กิโลเมตรต่อลิตรเลยเขาเรียกว่าประหยัดน้ำมันมากๆครับผมแล้วก็ที่สำคัญราคาไม่แพง
อืม
แล้วยิ่งสำคัญตอนนี้ของศรีราชา Honda เราเขาเรียกว่ามีโปรโมชั่น
ค่ะ
มีส่วนลด แล้วก็ของแถมจุกๆเลย
โอ้
อยากจะแนะนำให้ลองชมรถก่อนเพราะตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยออปชันนี้มาเต็มมีทั้ง Ambient Light ต้องบอกก่อนมีกล้องรอบคัน
ค่ะ
เซ็นเซอร์รอบคัน และที่สำคัญตัวนี้มีซันรูฟให้ด้วยครับ
ว้าว คุ้มมากๆเลยค่ะพี่ตูน
ครับ จริงๆที่แบบว่าอยากให้น้องแพรวได้ลองไปนั่งดูเพราะว่าภายในเนี่ยครับต้องบอกก่อนว่ากว้างนั่งสบายและที่สำคัญยิ่งเด็ก
ถูก
ๆ อยู่นี่เขาเรียกว่าช่วงล่างดี เพราะตัวนี้ต้องบอกว่าเป็น SUV ขนาดแท้ตัวนี้ครับก็แนะนำเลยแล้วก็ราคาไม่แพงครับตัวท็อปสุดอยู่ที่
อืม ว้าว
1,729,000 บาท ยิ่งศรีราชา Honda เราครับ มีรางวัลการันตีครับ รางวัลยอดขายยอดเยี่ยม 2 ปีซ้อนครับ
ว้าว
อยากแนะนำให้น้องแพรวไปดูที่บอร์ดได้เลยครับตอนนี้
ได้เลยค่ะ ขออนุญาตไปชมก่อนนะคะพี่ตูน ปิ๊ง นี่นะคะถ้วยรางวัลเต็มตู้เลย แล้วก็ Honda ศรีราชานะคะ ไม่ได้มีแค่รางวัลผู้จัดจำหน่ายยอดเยี่ยมด้วยค่ะ ยังมีการบริการที่ยอดเยี่ยมอีกด้วย สงสัยแล้วใช่ไหมว่ายอดเยี่ยมยังไง พามาดูกันค่ะ เรียกได้ว่ากว้างขวางมากเลยนะคะ แล้วก็ยังมีทั้งน้ำ มีทั้งขนมเมื่อกี้แอบเห็นมาน่ากินมาก มีห้องรับรองลูกค้านะคะ มีโซฟานุ่มๆ แล้วก็ยังมีที่นอนให้ลูกค้าได้พักผ่อนด้วยค่ะ เรียกได้ว่าไม่อยากออกไปไหนเลยทีเดียวค่ะ เมื่อกี้แอบเห็นขนมเยอะมากเลย เดี๋ยวจะแวะมากินนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นขอพาไปดูห้องปล่อยรถใหม่ก่อนค่ะ ปิ๊ง นี่นะคะ ห้องส่งมอบรถใหม่ค่ะ บรรยากาศน่ารักมากๆเลย เข้ามาถ่ายรูปกันได้นะคะ ไม่ว่าจะรับซื้อแลกเปลี่ยนขายต่อ ขายคันเก่าซื้อคันใหม่เป็นเรื่องง่ายนะคะ ให้ยูสคาร์ศรีราชาคอยดูแลนะคะ มีการรับประกัน 1 ปีหรือ 20,000 กิโล ผ่านการตรวจเช็คมาตรฐาน 200 รายการนะคะ และบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงด้วยค่ะ ปิ๊ง สำหรับลูกค้านะคะที่ออกรถจาก Honda ศรีราชาแล้วติดฟิล์ม Ultimate นะคะ ฟิล์มเซรามิกคุณภาพดีเนี่ย ก็จะมีห้องติดแบบนี้เลย ฉะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องฝุ่น หรือว่าฟองอากาศเลยนะคะ ที่สำคัญ Ultimate รับประกัน 10 ปีเต็มด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับน้องเสือศรีราชาค่ะ นี่นะคะขอย้ำกิจกรรมอีกที
Ultimate Film นะคะ ครบรอบ 18 ปีเรามีแคมเปญเพียงแค่ลูกค้าที่ติดฟิล์มของเรานะคะ ทุกรุ่นเลยสามารถลงทะเบียนในใบรับประกันสินค้านะคะ ร่วมลุ้นรางวัลไปกับเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็น iPhone 15 หรือว่าร่วมกันทานโอมากาเสะค่ะ คือ Ultimate นะคะจะปิดร้านเลี้ยงเลยสำหรับลูกค้าที่ติดฟิล์มของเรานะคะ มาร่วมเล่นกิจกรรมกันเยอะๆนะคะ
สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจสามารถไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมทางโซเชียลมีเดียของ Ultimate ทุกช่องทางได้เลยค่ะ บ๊ายบาย